อ้าวงานศพนะครับงานหนึ่งที่วัดดาวคะนองในพื้นที่กรุงเทพมหานคร
อืม
ปรากฏว่าเจ้าภาพงานศพที่เป็นผู้ชายนะครับผู้หญิงนี่ตาย
อ
เนี่ยแฟนตัวเองนั่นแหละ
ืม
แต่ผู้ชายนะครับเนี่ยนะเป็นสามีทำหน้าที่ดูแลงานศพครับปรากฏว่ามีวัยรุ่น มาจุดประทัดมาทำอะไรก็เสียงดังใกล้ๆงานศพแล้วก็ไปเตือนหน่อยปรากฏว่าวัยรุ่นไม่พอใจ
ค่ะ อ้าว
กลับบ้านไปบอกรุ่นพี่แล้วก็พี่น้องปรากฏว่ายกพวกมาถล่ม เจ้าภาพผู้ชายนี่ครับต้องกระโดดหนีแม่น้ำเจ้าพระยาสุดท้ายตาคาน้ำ
อ้าว
นี่ครับถูกจับได้แล้วครับวัยรุ่นกลุ่มนี้
โอ้โฮ
4 คนครับดูสิ เนี่ยเป็นผู้ต้องหาที่ก่อเหตุทำร้ายคุณ กรีรติกกทรัพย์ครับภายในวัดดาวคะนองจนคุณกรีรตินะครับหนีตายกระโดดแม่น้ำเจ้าพระยานะครับจมน้ำไปเลยนี่นะซึ่งผู้ต้องหาทั้ง4คนก็มอบตัวกับทางตำรวจสน.บุคโลตั้งแต่เมื่อคืนวันที่ผ่านมานะซึ่งช่วงบ่ายๆนะครับเจ้าหน้าที่เขาก็นำตัวนะครับไปดำเนินคดีในข้อหาทำร้ายร่างกายผู้อื่น จนถึงแก่ความตายจากนั้นก็นำตัว4ผู้ต้องหานะครับไปฝากขัง ศาล2คนนะครับผู้ต้องหาเนี่ยนำตัวไปฝากขังที่ศาลอาญาธนบุรีครับพร้อมคัดค้านการประกันตัวด้วย
ค่ะ
ส่วนเยาวชนอีก2รายนั้นนะครับในไปฝากขังที่ศาลเยาวชนและก็ครอบครัวกลางโดยระหว่างการควบคุมตัว2ผู้ต้องหาที่เป็นผู้ใหญ่มีการใช้เสื้อคลุมแล้วก็ใส่หมวกด้วยนะครับปิดบังใบหน้าแต่นี่ครับญาติพี่น้องสิมาร้องห่มร้องไห้มารอส่งครับ บอกว่าเป็นยายของหนึ่งในผู้ต้องหานะครับที่ผ่านมานี่ครับอยู่กันคนละบ้านกับหลานล่ะไม่เคยมีพฤติกรรมเกเรครั้งนี้ถือเป็นเรื่องที่ร้ายแรงที่สุดที่เคยทำมาส่วนจะเป็นเพราะว่าการคบเพื่อนหรือไม่นั้นไม่ทราบว่าอย่างนั้นนะอ้าวถามนะครับว่าเหตุการณ์มันเกิดแล้วเรื่องของสภาพแวดล้อมเป็นยังไงผมขออนุญาตนะครับว่าวัดดาวคะนองครับ
อืม
รู้ไหมนะครับว่าคนที่ตายเป็นผู้ชายเนี่ย ภรรยาของตัวเองนะครับก็ถูกยิงตายมาก่อนแล้วที่บอกว่าวัยรุ่นนะครับที่บอกว่ามีเรื่องกันข่าวก่อนนี่นะที่เรารายงานข่าวไปแล้วนะที่แถวๆเพชรเกษมนะ
อ้าว เอ
ถูกยิงตายนะครับเพราะว่า คุณลุงคนหนึ่งเป็นคนหัวร้อน แล้วก็ไปยิงผู้หญิงคนตายนี่ครับขณะที่บอกว่าไม่พอใจเพราะว่ามีอะไรกับทางด้านหลานสาวของตนเองทำความรุนแรงว่าอย่างนั้นนะอันนั้นก็เป็นข่าวนะครับยิงไปเรียบร้อยปรากฏว่าเขาตายไปครับ
อืม
นี่นะเป็นอริคนละกลุ่มกับทางสามีของตนเองที่เป็นเจ้าภาพสวดศพให้ภรรยาแต่สุดท้ายกลุ่มวัยรุ่นข้างวัด ก็มาฆ่าเขาอะครับอ้าวนี่แบบว่า
เออ
คือซ้ำซ้อนนะครับความเสียใจความเศร้านี่ซ้ำซ้อน ผมอธิบายต่อไปนิดนึงนะครับว่าวัดดาวคะนองเป็นวัดชื่อดังแล้วก็วัดใหญ่ในพื้นที่ดาวคะนองนะครับนี่นะติดคลองครับคลองไหลไปไหลมานะครับ
ว่าไงคะ
3-4 สายเพราะว่าเราไปงานศพบ่อยครับแม้กระทั่งโปรดิวเซอร์นะครับนี่แม่ของโปรดิวเซอร์ของเรานี่ครับท่านเสียชีวิตก็ไปทำตรงนี้นะผมก็ไปบ่อยครับนึกภาพออกเลยก่อนที่จะเข้าไปนะครับโรงเรียนวัดดาวคะนองก็อยู่บริเวณด้านหน้าเข้าไปในวัดนะครับก็เป็น
ค่ะ อืม
ศาลาการประเรียนนะครับแล้วก็มี ชาปนสถานแบบนี้ บริเวณหลังวัดครับเป็นชุมชนแออัดต้องใช้ว่างั้นนะครับนั่นคือชุมชนที่ว่ากำลังพัฒนาแล้วนี่นะ
อ้อ ค่ะ
แล้วก็วัยรุ่นเยอะครับขี่มอเตอร์ไซค์แล้วก็ไปตามซอกตามซอยตามแล้วก็แล้วแต่นะครับริมน้ำหมดเลยริมคลองหมดเลยเพราะฉะนั้นเป็นแหล่งนะครับที่ตำรวจสน.บังคโลบอกว่าเป็นแหล่งมั่วสุม เพราะฉะนั้นวิธีการทำยังไงครับก็คือว่าต้องเอาเยาวชนของเรานะครับออกมาอบรมขับเกลาจิตใจแล้วก็ทำความรู้จักทำความเข้าใจกันว่า บอมีอะไรนิดหน่อยนะครับก็มาสุมหัวกันอยู่ที่วัดพอเขามีงานเศร้าอย่างเงี้ยตนเองสนุก เจ้าบ้านเจ้าคนที่มาสวดศพเขาทำไงครับเจ้าภาพนี่นะเห็นไหมไอ้อย่างนี้นะครับเราก็เคยไปเดินอยู่นี่ในชาที่ผมจำได้หมดแหละครับนี่นะ
เจ้าภาพอะนะคะ โอ้โฮต้องวิ่งหนีลงน้ำตายเลยอะ
ครับ สุดท้ายนี่ก็เป็นอย่างนี้ครับเห็นไหม
ค่ะ
มาเป็นเจ้าภาพงานศพแท้ๆตนเองต้องตายอ่ะ
อืม
จากฝีมือวัยรุ่นมันเป็นเรื่องที่น่าเป็นไหมล่ะมันก็ไม่น่าเป็นใช่ไหม
ใช่ แล้วงานศพเป็นงานสูญเสีย เป็นงานเศร้าอยู่แล้ว
ครับ
ต้องให้เกียรติทั้งคนตาย ทั้งผู้ที่ปฏิบัติงานในงานศพด้วยอะนะคะ
นะ
เอ
บางทีเศร้ากับสังคมเหมือนกันนะแต่ข่าวแบบนี้นะครับไม่สมควรที่จะรายงานแบบละเอียดเลยนะเพราะว่าเป็นข่าวร้ายเราก็พยายามสรุปให้ฟังสั้นๆนะครับแล้วว่าเอาเป็นสิ่งที่คิดว่าจะหาทางช่วยกันอย่างไรเพื่อให้สังคมนั้นอยู่กันแบบสันติสุข
ใช่ เนี่ย อืม ใช่ค่ะ ก็ต้องถอดบทเรียนออกมาแล้วค่ะ
นั่นแหละ
แต่หลายคนก็สงสัยว่ามันจะเรื่องแค่นี้จริง ๆ หรือเปล่า มีอะไรลึกๆ หรือเปล่ากับกลุ่มวัยรุ่นและผู้ตายที่ทะเลาะกันมาก่อนหน้านี้หรือไม่นะคะ
ครับ
คุยโขมงบ่าย 3 โมง คุยโขมงบ่าย 3 โมง